สวัสดีครับ ฟุตบอลยูโร 2020 กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วในไม่ช้านี้นะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาคุยกันถึงเรื่องสไตล์การเล่นฟุตบอลของทีมชาติอิตาลีในยุคของโรเบโต มันชินีครับ ก่อนอื่นเลยถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอล อิตาลีนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือสโมสรมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ ติดตามฟุตบอลอิตาลีในยุคนี้นะครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าทีมชาติอิตาลีเนี่ยเป็นทีมชาติที่เล่นบอลเน้นรับบอลน่าเบื่อดูแล้วไม่สนุกนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าทีมชาติอิตาลีในยุคของมันชินี่นั้นไม่ใช่แบบนั้นครับอิตาลีในยุคนี้กลายเป็นทีมที่เน้นครองบอลและก็บุกใส่คู่แข่งครับผมซึ่งเราดูได้จากสถิตินะครับในรอบ คัดเลือกนะครับ10 นัดนะครับอิตาลีชนะรวดทั้ง10 นัดนะครับแล้วก็ยิงไปได้ถึง37 ประตูครับเสียแค่4 ประตูเท่านั้น นอกจากนี้นะครับ7 นัดหลังสุดของอิตาลีครับชนะรวดทุกนัดเช่นกันครับแล้วก็ยิงไปถึง21 ประตูไม่เสียประตูเลย นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่บอกได้ว่าอิตาลีชุดนี้เนี่ยไม่ใช่ทีมที่มันเน้นรับแล้วก็ชนะเน้นผลนะครับชนะลูก2ลูกนะครับเป็นทีมที่สามารถถล่มคู่แข่งได้บ่อยขึ้นโดยฟุตบอลของอิตาลีนะครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับซึ่งเป็นระบบหลักที่มันชินี่ใช้นะครับมีฟูลแบ็กสองข้างที่ สามารถเติมเกมลุกขึ้นไปสูงได้นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับก็คือดีทั้งลุกและรับนะครับซึ่งเป็นฟูลแบ็กที่หลายๆทีมใช้ในสมัยนี้นะครับมีกองกลาง3คนนะครับโดยคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวคุมเกมนะครับคุมจังหวะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจอร์จินโญ่นั่นแหละครับ ส่วนอีก2คนนะครับจะเป็นกองกลางที่มีเทคนิคดีนะครับสามารถ ขึ้นไปเล่นเกมลุกได้นะครับแล้วก็ช่วยเกมรับได้นะครับมีการจ่ายบอลที่ดี ปีก2ข้างนะครับจะเป็นปีก ที่สามารถหุบเข้ามานะครับเล่นใน หุบเข้ามาแคบนะครับแล้วก็สามารถ สอดขึ้นไปทำประตูได้ดีนะครับมีการจบสกอร์ที่ดี การเล่นบอลของอิตาลีในยุคมันชินี่นะครับการ set up เกมขึ้นไปจากแดนหลังนะครับก็จะเน้นต่อบอลกับพื้นนะครับ โดย เวลาที่ บิวอัพเกมนะครับจากกองหลังใช่ไหมครับจากแต่เดิมเนี่ยเล่น 4-3-3 นะครับ อิตาลีมักจะให้กองกลางคนหนึ่งใน3คนนี้นะครับซึ่งก็จะเป็น2คนด้านข้าง2คนด้านข้างนี้นะครับคนหนึ่งขยับสูงขึ้นไปนะครับแล้วก็จะกลายเป็นอีก2คนเนี่ย ที่จะเข้ามารับบอลเพื่อที่จะส่งต่อไปนะครับ และปีกของอิตาลีนะครับก็จะ หุบเข้ามานะครับเป็นการ overload นะครับ ก็คือหลังจากที่กองกลางขึ้นไปแล้วคนหนึ่งนะครับ ปีกก็จะหุบเข้ามาคล้ายๆว่าจะเล่น 4-2-3-1 นั่นแหละครับ นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของฟูลแบ็กที่จะเติมเกมขึ้นไป ซึ่งการทำอย่างนี้นะครับจะทำให้พื้นที่ตรงกลางของอิตาลีเนี่ยมีผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ จากการที่มีอยู่แล้วนะครับ2คนนะครับกองกลางคนหนึ่งขยับขึ้นไปนะครับ ปีกหุบเข้ามานะครับทำให้ถ้าอิตาลีเสียบอล ในเกมรุกแถวๆนี้เนี่ยจะสามารถบีบ คืนได้อย่างรวดเร็ว ส่วนในพื้นที่สุดท้ายนะครับ อิตาลีก็มักจะใช้การต่อบอลเร็วนะครับ ซึ่ง การเล่นชิ่งเร็วๆในพื้นที่สุดท้ายเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆทีมทำนะครับ และก็ เป็น สิ่งที่ จะสามารถช่วยเจาะแนวรับคู่แข่งได้ดีนะครับ การจะเจาะแนวรับสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า จะเล่นง่ายๆเจาะ ได้ง่ายๆนะครับ หลายๆทีมเนี่ยจะต้องทำเร็วทำไม่กี่จังหวะนะครับ เล่นฟุตบอลวันทัชกันอย่างดี ซึ่งอิตาลีพยายามทำอย่างนั้น ถึงแม้ หลายๆครั้งเนี่ย อาจจะมีขาดๆเกินๆบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร และหลายๆครั้งนะครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าไม่ว่าจะเป็น อิมโมบิเล่หรือเบโรติหรือลาสปาโดลี่เนี่ยก็จะ เอาตัวลงมาเพื่อที่จะรับบอลนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นปีกที่หุบเข้ามานะครับ เป็นคนสอดขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำประตู และในบางครั้งนะครับ ถ้าอิตาลีเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อบอล ขึ้นไปเจาะคู่แข่งได้นะครับ โดน pressing หรือว่าอะไรนะครับ อิตาลียังมีอาวุธอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเรโอนาร์โด โบนุชชี ซึ่งเป็นกองหลังที่สามารถออกบอลเปิดบอลยาวได้แม่นยำและก็ดีนะครับ นี่คงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่มันชินี่เนี่ยยังเลือกใช้โบนุชชีเป็นตัวจริงอยู่ทั้งที่พูดกันตามตรง ในช่วงหลังเนี่ยผลงานในเกมรับของเขาเนี่ย drop ลงไปพอสมควรนะครับ และก็ บางทีเนี่ยถ้าพูดถึงเกมรับเนี่ย อาจจะแย่กว่าทั้งเคียร์เลนี่หรือบาสโตนี่เลย ด้วยซ้ำนะครับ แต่ เขาก็ยังมีส่วนสำคัญและก็มีประโยชน์อยู่นะครับในการออกบอลยาวจากแนวหลัง ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเด่นของเขา ส่วนเกมรับของอิตาลีนะครับเริ่มจาก ที่เคยบอกไปแล้วนะครับ อิตาลีจะมีตัวที่คอยอยู่ใกล้ๆกันเสมอนะครับในตอนเวลาครองบอลและเมื่อเสียบอลก็จะบีบอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อที่จะเอาบอลกลับมาให้เร็วที่สุด แล้วก็ ตัดไม่ให้คู่แข่งสามารถสวนกลับได้นะครับ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้อิตาลีฟอร์มดี และไม่ใช่แค่จังหวะที่เสียบอลครับ จังหวะที่คู่แข่ง set up เกมจากกองหลังหรือจากเตะจาก โกลของคู่แข่งอิตาลีเนี่ยก็จะ pressing ขึ้นไปสูงถึงเซนเตอร์คู่แข่งเลยครับ โดย มากเนี่ย มักจะให้ กองกลางคนหนึ่งนะครับขึ้นไป press สูงถึงเซนเตอร์เลยนะครับก็มักจะเป็นนิโคโล บาเรล่านะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ที่ พลังงานล้นเหลือนะครับสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับ ขึ้นไป press ร่วมกับกองหน้าอีกคนหนึ่งนะครับส่วนปีกสองข้างของอิตาลีเนี่ย ก็จะรอที่จะ press ฟูลแบ็กของคู่แข่งนะครับในกรณีที่เขาจ่ายบอลมาให้ที่แบ็กนะครับและกองกลางอีก2คนที่เหลือเนี่ยก็จะ press แดนกลางนะครับ นี่คือการ press หลักๆของอิตาลีเลยนะครับแต่ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะ เปลี่ยนเช่นนะครับอาจจะเอาปีกไป press เซนเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วกองกลางรอ press ฟูลแบ็กอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งด้วยการเล่นอย่างนี้นะครับการ press เร็วแบบนี้นะครับจะทำให้คู่แข่งเนี่ยไม่สามารถจ่ายบอลได้ดีหากจะแก้ได้เนี่ยจะต้องจ่ายบอลเร็วและแม่นยำนะครับซึ่งก็ทำได้ยากเหมือนกันนะครับหรือต้องโยนยาวนะครับซึ่งอิตาลีเนี่ยก็มั่นใจอยู่แล้วนะครับว่า แนวหลังของเขาเนี่ยสามารถเก็บลูกบอลโยนยาวได้อยู่แล้วนะครับ ทั้งเคียรินี โบนุชีอะไรก็สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วครับและนี่ก็เป็นอิตาลี ยุคใหม่นะครับยุคของมันชินี่นะครับสไตล์การเล่นต้องบอกเลยว่าไม่ใช่อิตาลีทีมเดิมที่เราติดภาพจำว่าจะต้องเล่นเกมรับ อีกแล้วนะครับอิตาลีกลายเป็นทีมที่ เน้นบุกแล้วก็เล่นได้อย่างสนุกขึ้นนะครับ สำหรับผมนะครับและก็แฟนอิตาลี หลายๆคนนะครับที่ เห็นทีมฟอร์มดีขนาดนี้นะครับตั้งแต่รอบคัดเลือกมารอบอุ่นเครื่องครับก็หวังว่าทีมจะสามารถไปได้ไกลครับแน่นอนครับว่ามีทีม ตัวเต็งอีกหลายทีมนะครับแต่เราก็หวังว่าอิตาลีเนี่ยจะสามารถเป็นม้ามืดเข้าไปรอบลึกๆหรือถึงขั้นเป็นแชมป์ได้เลยนะครับอย่างไรก็ต้องเชียร์กันครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าอิตาลีฟอร์มดีขนาดนี้เนี่ยทีมใหญ่ๆทีมอื่นไม่สามารถประมาทอิตาลีได้อีกต่อไป และเราก็หวังว่า อิตาลีจะสามารถทำได้ดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนี่เป็นสไตล์การเล่น ที่ผ่านๆมาของอิตาลีในยุคของมันชินี่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับหรือคิดว่าอิตาลี เราเนี่ยจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนใน รอบ ยูโรรอบสุดท้ายนี้นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับและก็ถ้าชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวยังไงครั้งหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรรอติดตามกันครับผมสวัสดีครับ